大家好 สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า城堡 chéngbǎo อยู่ใน HSK6 เป็นคำนาม แปลว่า ปราสาท เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 公主在城堡里等王子。公主在城堡里等王子。เจ้าหญิงรอเจ้าชายอยู่ในปราสาท และตัวอย่างที่ 2 公主被老巫婆困在城堡里了。公主被老巫婆困在城堡里了。เจ้าหญิงถูกแม่มดแก่ขังไว้ในปราสาทแล้ว
แล้วกลับมาพบกับ HSK6วันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน